เดี๋ยวเราเมื่อกี้ตอนต้นรายการในช่วงเบรกเนี่ยตอนช่วงต้นเบรกเราเกริ่นกันไว้แล้วว่าเราจะคุยกับทางด้านของหม่อมเป๊บซึ่งเป็นผู้ดูแลของถ้วยขอถ้วยคอและถ้วยงอซึ่งเป็น
ครับผม
ถ้วยรางวัลพระราชทานในการแข่งขันฟุตบอลซึ่งตอนนี้นะหม่อมเป๊บอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้ว ยังไงเดี๋ยวตอนนี้เราไปคุยกันก่อนเลย
สวัส ครับผม สวัสดีครับหม่อมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ อยากรบกวนให้หม่อมพูดถึงเกี่ยวกับถ้วยขอถ้วยคอแล้วก็ถ้วยงอนิดนึงค่ะ
ครับก็การแข่งขันถ้วยพระราชทานประเภทขอเนี่ยนะครับก็จะเริ่มขึ้นในเนี่ยในต้นเดือนนี้แล้วนะครับหลังจากที่เราก็พยายามจะ
ค่ะ
แข่งขันให้ได้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ก็
ครับ
ด้วยอุปสรรคที่เรียกว่ามันมีการแข่งขัน ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสองอะไรพวกนี้นะครับก็เลยต้องต้องมาบีบการแข่งขันในช่วงเดือน มกราและกุมภานี้นะครับ
อืม
อืม ครับผม
โดยวิธีการเนี่ยเราเราเนื่องจากว่าเราจะต้องการให้ให้เสร็จเร็วนะครับตอนแรกเนี่ยมีการประชุมคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยก็บอกว่า จะต้องแข่งเดือนธันวาแต่ผมบอกว่าเมื่อประกาศแล้วเนี่ยแข่งทันทีเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การเตรียมทีมเนี่ยไม่พร้อมนะครับ
ครับ
ก็เลยตั้งแต่ปลายเดือน ประมาณต้นเดือนต้นเดือนธันวาก็ประกาศให้กับทางสมาชิกได้ทราบแล้วนะครับที่จะมีสิทธิ์เข้าทำการแข่งขันว่าเราจะแข่ง
ค่ะ
ในประมาณกลางเดือน มกรานะครับก็มีทีมก็มีเวลาเตรียมทีม ซ้อมกันเต็มที่อย่างน้อยหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ก็จัดการแข่งขันในปีนี้เนี่ยเราใช้ระบบการแข่งขันในลักษณะแข่งสี่สนามพร้อมกันหมด นะครับ
อืม
เพื่อให้การแข่งขันนั้นอ่ะเสร็จสิ้นเร็วนะครับ แล้วก็จะยกการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยไปแข่งที่จังหวัดระยองนะฮะ
ค่ะ
แข่งพร้อมกันสี่สนาม
อืม
ก็จะทำให้ทีมที่ อยู่ในสายสายละสี่ทีมอะไรแบบนี้นะครับแข่งกันสามครั้งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะแข่งลักษณะคล้ายๆเหมือนกับแทบจะวันเว้นวันเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะให้การแข่งขันในรอบแรกนั้นนะจบลงเร็วนะครับ
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นการประกบคู่น็อกเอาท์ต่อไปอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม
อืม
ในส่วนของถ้วยอื่นๆล่ะครับ
แล้ว ค่ะ
ครับหลังจากนั้นแล้วนะครับก็จะมาทำการแข่งขัน ที่ทั้งจังหวัดระยองนะครับและในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยก็จะทำการแข่งขันที่สนามของบางกอกกลาสที่ที่คลองหกนะครับ
ครับ
แล้วก็ในนัดชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันที่สนามบางกอกกลาสด้วยนะครับในปีนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทีมบางกอกกลาสนะครับให้ให้มาทำการแข่งขันได้เพราะว่าเราคิดว่าถ้วยขอนี่ก็เป็นถ้วยพระราชทานที่ที่เป็นถ้วยอันทรงเกียรตินะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานมาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
การแข่งขันก็ดีสนามแข่งขันก็ดีเนี่ยในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะทำให้ให้สมเกียรตินะครับ
ค่ะ อืมขอถามนิดนึงค่ะว่าที่จะไปแข่งที่สนามของจังหวัดระยองเนี่ย ความพร้อมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยผมมีกำหนดที่จะผมส่งทีมงานไปตรวจสอบนะครับ
อืม
ก็ตัวสนามมาเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
สามารถใช้การในการแข่งขันได้นะครับ
อืม
มีสองสนามด้วยกันที่สามารถใช้ไฟได้อีกสองสนามใช้ไฟไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้ปัญหาอุปสรรคก็คือว่าการเตรียมที่พักนะครับนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเรากำลังเคลียร์ที่พักให้กับทางทีมที่จะเดินทางไปนะฮะในเวลาเดียวกันทีมที่เดินทางไปก็ยังไม่สามารถแจ้งยอดให้กับให้กับคณะกรรมการจัดการแข่งขันทราบได้นะครับเพื่อการประสานงานเรื่องที่พักเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
หรือบางทีเขาอาจจะมีที่พักหรือไปขอที่พักไว้ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับแต่ไม่ได้มาแจ้งคณะกรรมการเนี่ยครับก็
ครับ
ค่ะ
เลยทำให้ตรงนี้เรายัง ไม่ลงตัวดีเท่าไหร่นะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่าในตามประทานโทษนิสัยคนไทยนะครับก็
อืม
ครับ
ค่ะ
ไปบอกเอาวันใกล้ๆอะไรเงี้ยครับก็ลักษณะงั้นนะครับก็คงต้องแก้ไขปัญหาไป ตามตามสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างที่บอกว่าสองสนามที่ใช้ไฟไม่ได้เนี่ย จะมีการปรับปรุงแก้ไขทันไหมคะ
ก็คงไม่ทันนะครับเพราะว่าการใช้สนามเนี่ยมันมัน
อืม
มีความจำเป็นนะครับแล้วก็ตัวตัวเสาไฟเนี่ยก็ใช้ในการดำเนินการค่อนข้างค่อนข้างนานแล้วก็คงต้องใช้เรื่องของการปรับเวลานะครับอาจจะต้องแข่งตั้งแต่บ่ายโมงหรือบ่ายสองโมงอะไรอย่างเงี้ยครับใน
อืม
ครับผม
วันละสองคู่ครับแบบนั้นนะครับ
เอ่อถ้าอย่างนี้
อืม
สนามที่ใช้ไฟไม่ได้สองสนามแล้วไปเตะในช่วงบ่ายเนี่ยอีกสองสนามที่ใช้ไฟได้ก็คือต้องปรับไปเตะในช่วงเวลาเดียวกัน
ก็คือไม่ละครับก็ก็คงอันนี้อยู่ที่การเราเราวางสายไว้แล้วนะครับแล้วเราก็ จับจับสลากทีมเข้ามาลงในสายนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ทางทีมก็ต้องยอมรับได้นะครับว่าถ้าท่านจับสลากมาลงในสายนี้นะครับ
อืม
ครับ
ก็อาจจะต้องเตะกลางวันหน่อยอะไรเงี้ยครับถ้า
ค่ะ
อืม
จับสลากลงอีกสายหนึ่งก็อาจจะได้เตะช่วงช่วงเย็นช่วงค่ำอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อืมค่ะ ก็เรียกว่าแล้วอ่าในการเตรียมความพร้อมของทุกๆทีมเนี่ย ทางฝ่ายจัดเองเนี่ยก็แจ้งมาหรือยังคะว่าทุกทีมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกันไหมสำหรับหลายๆทีมเลย
ครับก็ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็มีการประชุม กับทีมที่เข้าทำร่วมทำการแข่งขันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับในวันที่เราจับฉลากนะครับก็ดูทุกทีมดูดูลักษณะของการ
ค่ะ
เตรียมทีมดูดูความพร้อมอะไรพวกนี้ก็เห็นแต่ละทีมก็มีความตื่นตัวกันมากนะครับในปีนี้นะครับก็หวังว่าผลงานของแต่ละทีมน่าจะออกมาดีครับ
ค่ะ
อืมครับผม
อืม แล้วอ่าสนามของ บี จี เนี่ย ก็คือยังไงก็ต้องรอให้ทางด้านของ บี จี เนี่ยจบการแข่งขันไปก่อนใช่ไหมคะ
ครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยในในรอบแรกเนี่ยที่จะน่าจะเริ่มประมาณวันวันที่เก้าวันสิบเก้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ กว่าจะถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยก็คงจะประมาณปลายเดือนซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คาดว่าการแข่งขันของฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกก็น่าจะจบลงแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือยังไงก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสนามการแข่งขันนะคะ
ครับ ครับไม่น่าครับเพราะว่าไงเราก็สามารถปรับกันได้อยู่แล้วล่ะครับ
อืม แล้วการดูแลเรื่องถ้วยอ่าพระราชทานเนี่ย ทั้งถ้วยประเภทขอประเภทคอและประเภทงอเนี่ย มีการแบ่งการจัดการยังไงคะ
ก็ตอนนี้ทางท่านนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยท่านวรวีนี่ก็มอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นคน
ค่ะ
ดูแลนะครับคือเป็นประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชทานเลยนะครับซึ่งก็รวมไปถึงถ้วยขอที่จะแข่งในในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นถ้วยคอถ้วยงอนะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยถ้วยคอถ้วยงอก็คงจะแข่งขันตามมานะครับในระยะเวลาห่างกันคงไม่ถึงสองเดือนอะไรพวกนี้ครับก็คงจะเตรียมแข่งขันได้ตามโปรแกรมปกติดังที่เคยปฏิบัติมาในในอดีตนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม ค่ะ
อ่าหม่อมครับขออนุญาตถามนิดนึงครับว่า ตรงนี้ผมเชื่อว่าอ่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านเนี่ยตอนนี้เริ่มมีส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาสอบถามแล้วว่าความแตกต่างของถ้วยคอแล้วก็ถ้วยขอรวมไปถึงถ้วยงอเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับก็คือสโมสรสมาชิกที่มาจดทะเบียนไว้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยถ้ามีความประสงค์จะส่งทีมเข้าทำการแข่งขันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องทำการแข่งขันเข้าในถ้วยพระราชทานประเภทงองูคือถ้วย ในระดับเริ่มต้นแรกเสียก่อนนะครับ
ครับ
อืม
และหากว่าเมื่อสามารถที่จะอยู่ในสี่ทีมสุดท้ายของถ้วยงอแล้วเนี่ยก็ขึ้นก็สามารถที่จะขึ้นชั้นมาเล่นถ้วยคอนะฮะจากถ้วยคอก็ขึ้นชั้นมาเล่นถ้วยขอได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนจากถ้วยขอเนี่ยในปีนี้เนี่ยผู้ที่เข้ารอบชิงชนะเลิศและรองชนะเลิศเนี่ยนะครับก็จะได้ขึ้นไปเล่นใน ฟุตบอลดิวิชั่นสอง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งในในหลักการแล้วเนี่ยก็จะมองเห็นว่าฟุตบอลถ้วยขอคองอเนี่ย ส่วนจะเป็นฟุตบอลแบบ สมัครเล่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือมาจากโรงเรียนมาจากสโมสรหรือมาจากสมาคมนะครับที่เป็นการบริหารจัดการในเชิงสมัครเล่นนะครับ
อืม
อพอได้สิทธิขึ้นมาเล่นถ้วย ขอโทษครับได้สิทธิขึ้นมาเล่นดิวิชั่นสองนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาจับไปเข้าโซนนะครับเมื่อจับเข้าโซนอันนี้นะครับคือคือการแข่งขันในลักษณะของฟุตบอลอาชีพแล้วนะครับ
อืม
อืมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างก็จะจะอยู่ตรงนี้เป็นหลักนะครับ
ครับผม
อืม ก็คือว่ายังไงเนี่ยถ้าอย่างที่บอกไว้ก็คือถ้วยงอนอันนี้สามถามนิดนึงค่ะหม่อมเป๊บคะ
ครับ
อ่าถ้วยงอนเนี่ยมีทั้งหมดกี่ทีมคะตอนนี้
ถ้วยงอนี้ก็ถ้าเปิดทีมสมัครใหม่ก็ยังไม่จำกัดนะครับเพราะเรายังไม่ได้เปิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้วยงอเนี่ยถ้าอย่างที่แข่งกันคราวที่แล้วเนี่ยก็ผมว่ามันประมาณสามสิบกว่าทีมนะครับในใน
อืม
ครับผม
ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าเป็นถ้วยที่เปิดโอเพ่นให้คนที่จดทะเบียนกับสมาคมฟุตบอลสามารถส่งเข้าทำการแข่งขันได้เลยเนี่ยนะครับเราก็คงยังไม่ทราบณเวลานี้หรอกครับว่าจะมีกี่ทีมนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
ในส่วนถ้วยคอควายนั้นอ่ะเท่าที่ตัวเลขดูก็ประมาณสักสามสิบทีมเศษเหมือนกันครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนถ้วยขอนี่ก็ปีนี้ก็ยี่สิบเอ็ดทีมครับ
ครับผม
อืม
ทีนี้ในส่วนของถ้วยขอเนี่ยจะมีทีมที่ได้ขึ้นไปเล่นชั้น ได้ขึ้นไปเล่นในดิวิชั่นสอง
ครับ
ตอนนี้ทางหม่อมมีการจัดการยังไงครับว่าจะให้ทีมจากดิวิชั่นสองเนี่ยลงมา แล้วให้ทีมจากถ้วยขอขึ้นไปเนี่ยประมาณสักกี่ทีมครับ
ครับอย่างถ้วยขอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทีมที่ชนะเลิศสองถ้าชนะเลิศและรองชนะเลิศนะครับ
ครับ
สองทีมก็จะได้ขึ้นไปเล่นในดิวิชั่นสองนะครับทีนี้ก็ต้องดูแหล่งกำเนิดครับของว่าทีมที่ชนะเลิศและรองชนะเลิศจากถ้วยขอนั้นนะฮะมีเป็นทีมที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตโซนอะไร
ครับ
ค่ะ
นะครับ สมมุติว่าถ้าอยู่ในเขตโซนกรุงเทพและปริมณฑลก็จะได้เข้าไปเล่นในเขตกรุงเทพและปริมณฑล
อืม
ส่วนถ้าทีมตนเองนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ในภาคอีสานหรืออะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยก็จะไปเข้าโซนภาคอีสาน
ครับ
ลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม ก็คือจะต้องแบ่งไปตามโซน
ส่วน ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าดิวิชั่นสองเนี่ยเป็นเป็นการแข่งขันแบบ regional league ครับก็คือแข่งเป็นแข่งเป็นภาคนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ต้องดูว่าทีมที่ชนะเลิศและรองชนะเลิศของถ้วยขอนั้นน่ะ อยู่ในภาคอะไรนะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในภาคแล้วก็ถูกบรรจุในอยู่ภาคนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนทีมจากดิวิชั่นสองที่จะลงมาเล่นในถ้วยขอตกมาเล่นในถ้วยขอเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
กฎเกณฑ์กติกาเนี่ยก็ต้องขออนุญาตว่าต้องไปถามท่านวิมลกาญจนะนะครับว่าท่านจะพิจารณาอย่างไงผมจัดถ้วยขอครับผมก็รองรับจากท่านอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
อืมค่ะ
ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับทีมที่จะตกลงมา เล่นในถ้วยขอ
ครับ
ค่ะอ่า
ครับ
สอบถามนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าทีมที่ตกลงมาเล่นในถ้วยขอเนี่ยจะต้องมีการทำเขาเรียกอ่า สรุปแล้วก็รายงานเกี่ยวกับแผนการทำทีม อันนี้ต้องมีการส่งกันไหมคะ
ก็คงไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าทีมถ้วยขอคองอเนี่ยเป็นทีมแบบลักษณะสมัครเล่นไงครับ
ค่ะ อืม
นะฮะแม้ว่าทีมนั้นอาจจะตกมาแต่ว่ามาด้วยความเป็นที่เป็นบริษัทจดทะเบียนแล้วก็ตามเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางถ้วยขอเองเนี่ยก็คงไม่ ไม่ถือว่าเป็นข้อกำหนดนะครับว่าจะต้องมีการยื่นงบดุลการอะไรเหมือนกับฟุตบอลอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ก็ไม่ได้ในในระเบียบการแข่งขันไม่ได้เขียนและระบุไว้ให้ต้องเสนองบดุลอะไรลักษณะอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าได้ ไขข้อข้องใจกับให้กับทางด้านของแฟนรายการกันหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยต้อง ขอขอบคุณหม่อมเป๊บมาก แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอยากให้หม่อมเป๊บอวยพรปีใหม่ให้กับทางด้านของแฟนรายการ
ครับผม
เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ แล้วก็แฟนๆฟุตบอลของลีกบอลไทยทุกคนด้วยค่ะ
ครับก็ก่อนก่อนอื่นก่อนที่จะอวยพรผมอยากจะเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่าถ้วยพระราชทาน
ค่ะ
ขอคองอเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นถ้วยพระราชทานนะครับจริงๆแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถ้วยกอและถ้วยขอเนี่ยเป็นถ้วยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่รัชกาลที่หกท่านเป็นคน
ค่ะ
เป็นผู้พระผู้พระราชทานมาให้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนถ้วยคอควายและข้อถ้วยงองูเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งสมาคมฟุตบอลได้ ขอพระราชทานมาตามหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีในยุคอดีตจะมีถ้วยใหญ่กับถ้วยน้อยที่นักฟุตบอลรุ่นพ่อเราเนี่ยนะครับก็จะรู้จักกันดีในนามถ้วยใหญ่กับถ้วยน้อยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ผมอยากจะให้นักฟุตบอลแล้วก็ผู้ที่ทำการแข่งขันเนี่ยได้ ได้นึกอยู่ในใจเสมอว่าถ้วยทั้งทั้งหมดที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเป็นถ้วยอันทรงเกียรตินะครับ ก็อยากจะให้นักบอลทุกท่านเนี่ยเล่นกันด้วยความ
ค่ะ
สุภาพนะครับ และเล่นด้วยความมีน้ำใจในกีฬา และก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ที่พระราชทานถ้วยเหล่านี้มาไว้ให้ พวกพวกเราเนี่ยได้เล่นแล้วก็ได้รับเกียรติอันนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
ผม
และในโอกาสที่จะถึงปีใหม่นี้นะครับ ผมก็ขออนุญาต อวยพรไปยังแฟนฟุตบอลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่เราจะพยายามผลักดันฟุตบอลไทยเราให้ไปถึงฝั่งฝันให้ได้นะครับ แล้วก็ในในระหว่างที่กระแสการตอบรับของฟุตบอลเนี่ยก็ค่อนข้างดีในปีนี้และในปีที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะให้สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำให้ได้ผลประโยชน์เต็มที่ก็คือว่าการทำทีมฟุตบอลชาติไทยนะครับ ให้กลับมาชื่นใจให้กับแฟนบอลได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าปี ห้าห้า เนี่ยนะครับ คงจะเป็นปีที่แฟนฟุตบอลไทยสมหวังครับ
อืม
อืมครับผม
ค่ะ ยังไงในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้านของหม่อมเป๊บเป็นอย่างสูงเลย ที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ตอบคำถามไขข้อข้องใจทั้งหมดให้กับพวกเราแล้วก็แฟนๆรายการทุกคนค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ